สังโฆมัคคา ภาราโตจา อิเจตังรัตตาดา วานโมตัสสะแก้วอุอาเป็นที่เพิงพันเตหมายพึ่งเจ้าคุณแก้วดอกน้อยสามขอให้เวลาหายห่างเสียหนีหลีกยาสมาทัดสมือทั้งสิบต่างเทียนต่างไตอันว่าหูสองกำขอถวายพุทธบาทขอให้เป็นดั้งเขาพระนางฟ้าดอกวางกล้วยจักผู้กำอายัมพทัน ตา ขอจบบทสัพเพธรรมพจน์ ตามบทขอเชิญเทพพายุดาเจ้า ท้าวเท วา เชิญเสด็จลงมาแบบโบราณมีนาน มา ทั้งรูปประพบนามมาพบจบหลังเขตไทยเขตวัดวา จงบันดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา พิธี เดืองในวันนี้จะมีการถวายเครื่องสักการะแด่องค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้าย่าศรีประให้มิฤทธิ์มิเดชจงแสดงปาฏิหาริย์ให้บ้านเมืองปองดองสามัคคีบารมีบุญหลายจังพอบุญหน่อยบ่เห็นลูกหลานผู้ขาในนามบารมีเจ้าปู่ศรีสุทโธเจ้ายาศรีปทุมมาเทวีหากดวงจิตตาวิญญาณ
จง
ดวงธรรมดวงบารมีของท่านสถิตอยู่สถานที่ตรงนี้ จงรับรู้รับทราบในย่านนวิถีว่าผู้ข้าพระพรศักดิ์ฐานุตโลได้นำพาลูกหลาน คือท่านดอกเตอร์อานนท์แสนนานพร้อมด้วยคณะชาวบ้านนั้น มาน้อมถวายเครื่องสักการะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี เปิดการเปิดงาน เปิดร่ำเปิดรวย เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุบารมีสาธุสาธุ
เปิดด้วย เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุ
กายาวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคา ทิพ บดี สีสุนโท วิสุทธิ เท วา ปุเช มิ